สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปผมอยู่ทั้งหลายแหล่นะครับ นี่คือรายการ SSC Game Tale นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Talesrunner เกมออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เทือกเขาน้ำแข็งอันหนาวเหน็บนะ แต่ว่าคนไทยเรียกกันหุบเขาอันหนาวเหน็บอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเพิ่งจะออกเมื่อวันที่ 4 ธันวาปี 2555 นี่เองครับ อันนี้เป็นรอบที่ 4 ที่ผมเล่นนะครับ เนื่องจาก ไม่เคยชนะสักรอบฮะ เพราะมีแต่คนหลุดฮะ ไม่ใช่ว่าผมกากฮะ คนหลุดทุกรอบเลยฮะ แล้วเรามาดูกันนะว่ารอบที่ 4 นี้จะมีคนหลุดอีกไหมนะ พวกคุณอาจจะรู้เลยนะว่าด่านนี้มันเป็นยังไง เก็บไข่ทองคำอะไร เอ้ยไม่ใช่ไข่นี่หว่าลูกแก้ว ผมนี่ก็ชอบเรียกไข่ ไข่ อยากจะกินไข่ ไข่ไว้ เอ้ย นะครับผม ด่านนี้นี่ก็เพิ่งออกมา2 วันที่แล้วผมก็มาเล่นเนี่ย ก็ยากเหมือนกันนะครับ แต่มันยากตรงที่คนชอบหลุดมากกว่าไม่ใช่ยากตรงด่าน โอเค ตรงนี้เหยียบหัวมังกรนะ คนจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันก็ออกไทยแล้ว มันออกไทยแล้ว เฮ้ย ชน คงไม่ต้องบอกแล้วล่ะนะ ทำไมกดเด็ดไม่ติดเลยวะเนี่ย เหยียบดิ เหยียบ ไอ้ทำไมไข่ทองคำมันมาหาตัวเราเองอยู่เลยอะ เอามัวแต่คุยคนอื่นเขา ไปไหนกันแล้วเนี่ย ถ้าไม่แหลกนี้ก็เล่นง่ายเลยเฮ้ยมังกรตัวใหญ่ไปแล้ว ผมยังไม่เคยเล่นจบด่านเนี่ยมีแต่คนหลุดแต่ว่า ครั้งนี้คงจะมีแต่คนเน็ตดีแล้วมั้ง ขอร้องเลยให้เป็นอย่างนั้นอะ พุ่ง นะครับ นี่ก็ว่ายน้ำไปเลย ใครอยู่อันดับ8วะอ๋อมันบั๊ก โอเคตอนนี้เก็บปลาเอาไปให้มันกินพอมันก้มหัวกินแล้วก็ เหยียบหัว ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไม่บอกแล้วกัน ไม่บอกว่าผมกากอย่างนี้ ทำไมกูกาก ทำไมเอ้ยกดดัดไม่ติดเลยเนี่ยอย่ามาคอมเมนต์ด่าผมนะ เอ้ย ดูกูได้ เก็บปลาไปแล้ว เอากะว่าจะไม่บอก โอ๊ยติด โอ๊ยทำไมมันแหลกอะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอย่างนี้จะผ่านไหมเนี่ย ไอตัวนั้นก้มแล้ว พุ่งเหล่าชน ไอตัวนี้ ไข่ตู้ ไม่มีไข่มันอยู่ไม่ได้ฮะ มันจะอดอเบบ มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ นี่ แทบไม่ได้ทำเลยเนี่ยมีคนอื่นทำให้ โอเคฮะ ผมไม่เคยเลยจุดนี้ไปได้เลยครับเพราะว่าจะมีคนหลุดแล้วก็ไม่มีคนเหยียบ เหยียบดี เดี๋ยวผม พิมพ์บอกกันก่อน ไม่เสร็จ เราเล่นไม่ได้ด่า ไม่ได้ด่าบ้าเลยวะเนี่ย มา โอ้ยมันทำอะไรอยู่วะเนี่ยมัน อะไรวะ ระหว่างนี้ฟังเสียงดนตรีในเกมไปก่อนนะครับ โอ้ยเร็วๆ อ๋อไอคนที่ช้ามาบอกว่ามันกำลังนั่งกินข้าวอยู่นะโอ้โห มาวะ ตอนนี้กรุณาให้คุณข้ามคลิปผมไปเลยฮะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมา นั่งกินข้าวหน้าคอม มาก่อนไอ มาก่อนดีนี่ถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ยถ่ายคลิปนะเนี่ย ต่อพัดหน้าดีไหมเนี่ยเว้ย ผมไม่ชอบคลิปที่มันนานๆเอ้า มีคนหลุดอีกแล้วเห็นไหมครับเชื่อผมหรือยังครับรอบแรกผมเล่นครับมาถึงตรงนี้ครับหลุดครับรอบที่สองครับผมเล่นมาถึงตรงนี้ครับหลุดครับรอบที่สามครับก็มีคนหลุดตั้งแต่เริ่มนะครับพอรอบที่สี่ครับผมนึกว่ามันจะไม่มีคนหลุดนะครับพอมาถึงตรงนี้ครับ ไอ้พวกเน็ตกากก็หลุดอีกครับพอเลยเลิกเลยเลิกเลยทีหลัง ผมจะไม่เล่นด่านนี้ด่านนี้มัน นำพาความหลุดให้กับไอ้พวกที่มันเน็ตกากนะฮะ พอเลยเลิกเลยเลิกเลยนะครับ ต่อ part สองแรกผมก็จะต่อนะครับเลิกเลย